แผนการรับ เอ๋ โหเต็มเลยเฮียแล้วกูคนเดียว มาดิสัตว์ มึงต้องกลัวมึงปะ กลัวมึงปะฮะรายหนึ่ง กูถามว่ากูต้องกลัวปะ
กล่องว่ารวมพวกอาวุธอะไรนะ
เอา
หืม
กล่องว่า เหรอ
กูต้องกลัวปะสัตว์ แล้วซ้ำกู
โอ้ยกู
แล้วกูตีไม่หยุดด้วย แล้วกูตีไม่หยุดด้วย
นั่นไงไอ้ลิง
แล้วกูตีไม่หยุดด้วย
ตีไม่หยุดที่อะไรสัตว์
นั่นไงกูบอกแล้ว ชุบเลยชุบเลย
แล้วเขาอีโวสอง
มาดิเฮีย
ถอยเพื่อนถอยเว้ย เราเพียนะ
ขอจัดเต็มแค่นั้นแหละปั๊บโบเอาให้นี่ไงเต็มหัว
ไปมึงอาศัยปะ
อุ้ย
ใส่เฮียอะไรสัตว์
นี่ไงกูตะแกรงยันเพื่อนนะ
มาวิ่งเข้ามา
มาดิพอนุ่ม ไป นี่ว่า โบเอาให้อย่าบอกว่าโดนกู ขออีกทีได้ไหมระเบิดสตันเนี่ย
คนชบไง แล้วมีคนชบอีกรอบไง ไอ้เหี้ย
ว่ากูเบื่อครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
กูไม่ใจเย็นอ่ะ
ใจหน่อย เฮ้ยตบหาย
เฮ้ยโทษครับ
โอ้โห ไม้เพื่อนฮัลโหล
โอ้ยเจอ
เก็บไปก่อนหนึ่ง
แล้วกูหายใส่แล้วไง วางสปาร์ต้าลง ให้ไม่อยากแดกบาเลต้ากู เดินเลียกันแบบนี้กูยิงแบบทิก แท็ก โทรเลยนะ <laughs> กูยิงนะ ยิงแบบทิกแท็กโทรเลยนะไอ้สัตว์ โอ้โห ปล่อยใส่เหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยมึงจะให้พี่เล่นมากน้อง
เราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมายเราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมาย
ชุบหน่อยดิพี่ช้าง
รอบเป็นไงแล้วกูหายใส่อีกรอบเป็นไงแล้วกูมาอีกแล้วไง เออแล้วกูมาอีกแล้วไง กูอยากเล่นอ่ะเข้าใจปะ เออกูอยากเล่นอ่ะเออกูอยากเล่นอ่ะ
นี่ไง
เอ้าเชี่ย
ไม่ให้ เออมึงตียันทุกคนน่ะ
คือไม่ได้เข้าเขา
เอส บอให้นี่ไงกูตียันเพื่อนอ่ะบอให้ บอให้อีโบ บอให้ บอให้ บอให้
เจนสิพี่ชายเออเยอะจังวะ
สับ
เคียนมัน
บอให้
พอเลิกไม่เล่นแม่งเลยไอ้เหี้ย จบแยกบาย